คลิปนี้ตูนจะมาเล่าเรื่องราวพ่นเปปไทด์ยังไงให้ได้เงินล้าน นอกจากเราจะฟินไปกับผิวที่สวยขึ้นทุกเช้า แล้วเรายังจะอินไปกับโบนัส หรือค่าคอมจากการทำธุรกิจ แค่ขายความเปลี่ยนแปลง หน้าเรามีปัญหาอะไร ย้วย ไม่กระชับ ผิวเหลว ไม่ได้รูป ผิวหยาบกร้าน และนี่คือหน้าก่อนที่ตูนจะพ่นนะคะ ปัจจุบันผิวหน้าดีขึ้นทุกด้านใช้มากว่า 300 ขวดแล้ว และยังใช้อย่างต่อเนื่อง พ่นอย่างมีวินัย และตั้งใจใช้ค่ะ แค่พ่นแล้วไปนอนซะ ตื่นมาก็สวยเลย
หน้าตูนมันแทบจะไม่ใช่หน้าตูนมันแค่
มั่นใจสินค้า แนะนำใช้ดี และบอกต่อเพื่อน ญาติ พี่ คนที่เรารัก ต่อยอดเป็นธุรกิจ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว สินค้าพรีเมียมเกรด มาตรฐานระดับสากล ได้รับความสนใจและตอบรับเป็นจำนวนมาก จากผู้บริโภค ก้าวเข้าสู่นักธุรกิจ ใช้ดีและบอกต่อ ก่อเกิดธุรกิจขนาดใหญ่ เรามีทีมงาน มีตัวแทน ขยายไปยังพื้นที่ต่างๆ เราจัดตั้งทีมงาน เพื่อพัฒนาระบบ และรองรับสมาชิกที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ครอบครัวลิฟเพียว ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ใส สวย และรวยไปด้วยกัน ขอบคุณเปปไทด์หน้าเด็ก เปลี่ยนผิวป้าให้กลับมาปัง รับตังหลักล้านเข้าบัญชี เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทำงานทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ